สวัสดีครับใครที่ไม่สามารถ อ่าโดนโดนอ่าอะไรนะอ่าอินสตาแกรมหนุ่มแล้วอยากเข้าสู่ระบบบัญชีเดิมนะ ถ้าเราเปิดระบบบัญชีไปแล้ว มีวิธีแก้ทำยังไงไปดูกัน ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผมกดเข้าไปที่ Instagram หลังจากนั้นกดเข้าไปตรงค้นหาบัญชี ถ้าเรามีบัญชีแล้ว กดเฟซหาไปเลยแล้วก็เป็นการใส่อีเมลใส่เบอร์โทรศัพท์เดิมที่เราใส่นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรากดถัดไปก็จะเจอโปรไฟล์ของเราแล้วก็กดยืนยันต่างๆนานา แล้วก็ทำการอัพเข้าสู่ระบบมาหลังจากนี้ทุกคนก็สามารถกลับเข้ามาใช้อ่า อินสตาแกรมได้แล้วนะฮะแค่นี้ก็ง่ายๆนิดเดียวแล้วนะ ใครสนใจอยากให้สอนทำอะไรอีกบอกมาได้นะครับวันนี้สวัสดีครับ